ฉันไปขวานายไปซ้าย เฮือ มานี่เลย นี่นะมานี่เลยเจ้าหมาน้อย ฉันไม่ทำร้ายแกหรอก นี่นะ เฮือ
การต่อสู้ของเจ้านะข้าจะเป็นตำนาน
เฮือ เฮือ เฮ้ย ไอ้บูมนายโอเคหรือเปล่า ขอบคุณ เฮ้ยไม่นะมันมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะหมู่บ้านนี้โดนบุกไปแล้ว นั่นใครน่ะ พอตเตอร์
ภูมิ ใครสักคนคนขโมยรถไฟฉันไป แล้วฉันก็เลยเดินมาถึงที่นี่
นายจะไปกับเราไหม
ได้
หาชิ้นส่วนทุกอันของนิโคลัสเทสลา ฮึบ โอ้ไม่มันมากเกินไป
นายรู้ใช่ไหมว่าฉันสามารถฟื้นฟูตัวของฉันได้ ถ้าร่างกายของฉันไม่ถูกทำลาย